โค้กเครื่องดื่มที่คนทั่วโลกดื่มทุกวัน แต่คุณรู้ไหมว่ามันเคยมีโคเคน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ดอกเตอร์จอห์น เพมเพอร์ตัน เภสัชกรชาวแอตแลนตา คิดค้นเครื่องดื่มที่มีสารสกัดจากใบโคคาที่มีโคเคน เมล็ดโคลาที่มีคาเฟอีน และแอลกอฮอล์เพื่อรักษาอาการติดมอร์ฟีนของตัวเองครับ เขาเรียกมันว่ายาบำรุงสมองที่ช่วยแก้ปวดหัว บำรุงประสาท และลดอาการเมาค้าง แต่เมื่อรัฐห้ามขายแอลกอฮอล์ เพมเพอร์ตันจึงเปลี่ยนสูตร ตัดแอลกอฮอล์ออก เติมน้ำหวานและโซดาเข้าไป กลายเป็นโค้กที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ครับ แต่สิ่งที่ยังไม่เปลี่ยนคือสูตรลับที่ไม่มีใครรู้ทั้งหมด รหัสชื่อคือ Merchandise เซเว่น เอ็กซ์ ส่วนผสมลับที่ทำให้โค้กมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ และไม่มีใครลอกได้ และมีข่าวลือว่าผู้บริหารที่รู้สูตรมีเพียงแค่สองคน และห้ามขึ้นเครื่องบินลำเดียวกันเพื่อป้องกันการสูญหายของสูตรครับ แล้วคุณล่ะคิดว่าในสูตรนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ